วันนี้เทคโนโลยีต่างๆ ถูกสร้างขึ้นให้โลกเราสื่อสารเชื่อมโยงกันได้อย่างง่ายดาย และคุณรู้หรือไม่ว่าการวางระบบสื่อสารที่มีคุณภาพจะทำให้หมดปัญหาต่างๆ ที่คุณอาจพบอยู่ในปัจจุบัน เช่นเดียวกับอุตสาหกรรมแห่งนี้ ที่นี่คืออุตสาหกรรมผลิตกระเป๋าแห่งหนึ่ง ที่มีโรงงานและคลังสินค้าอยู่ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งยังประสบปัญหาต่างๆ มากมาย อาทิ ปัญหาการจัดส่งสินค้าไม่ทันตามกำหนด เนื่องจากระบบสินค้าคงคลังมีความผิดพลาด ปัญหาข้อมูลสำคัญสูญหาย ปัญหาสินค้าไม่ได้คุณภาพและถูกส่งคืน ปัญหาการส่งเสริมการตลาดที่ไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้า ปัญหาต้นทุนของการบริหารจัดการที่ค่อนข้างสูง ปัญหาจากอุทกภัยที่ทำให้บริษัทไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย IT Solution ที่ส่งเสริมกระบวนการทางธุรกิจ โดยเริ่มจากการประสานงานในองค์กรอย่างใกล้ชิด ด้วย web conference ผ่านอินเทอร์เน็ตองค์กร ซึ่งลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และสามารถประชุมร่วมกันได้ทันทีเมื่อเกิดปัญหา สำหรับเรื่องสต็อกสินค้า ควรต้องพัฒนาระบบ อี อาร์ พี ให้เชื่อมโยงข้อมูลทั้งระบบบัญชี การนำเข้าออเดอร์ลูกค้า Billing ไปจนถึงการตัดสต็อก ซึ่งเชื่อมไปยังซัพพลายเออร์ผ่านเครือข่าย Extranet เพื่อการจัดวัตถุดิบนำเข้ากระบวนการผลิตได้อย่างต่อเนื่อง โดยควรจะเชื่อมโยงข้อมูลแต่ละจุดภายในองค์กร ผ่านวงจรส่วนบุคคลความเร็วสูง อย่าง เอ็ม พี แอล เอส ซึ่งสามารถรับส่งข้อมูลในปริมาณมากจากทุกจุดได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ประโยชน์จากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อเพิ่มศักยภาพในกระบวนการทำงานได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหาข้อมูลด้านการตลาด ทำการตลาดแบบออนไลน์ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มช่องทางการขายผ่านการจัดรายการในรูปแบบ ที วี Shopping บน ไอ พี ที วี Platform ซึ่งสามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแบบ Interactive กับผู้ชมทางบ้านได้ ในด้านการควบคุมค่าใช้จ่าย เราสามารถใช้ระบบโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ วี โอ ไอ พี รวมถึงการใช้ระบบ Cloud Computing เพื่อลดการลงทุนในอุปกรณ์เครือข่าย และทำงานได้จากทุกที่ ส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ก็ควรเพิ่มระบบความปลอดภัยของธุรกิจ อาทิ การพัฒนาระบบ ซี ซี ที วี ให้สามารถแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน และตรวจสอบสถานการณ์ผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยบนระบบเครือข่าย โดยผู้เชี่ยวชาญ เช่น การเก็บ log file การมอนิเตอร์ระบบ การคัดกรองอีเมล รวมไปถึงการวางแผนกู้คืนระบบเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และแผนป้องกันเหตุที่ต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้คือการพัฒนาโซลูชันบนเครือข่ายคุณภาพที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จสู่สากล CAT datacom Connecting Dreams.